สิได้กองใหญ่ไปเนาะเพราะมันติดมันก็ติดเลยคันมันบ่ติดแล้วก็ปะไว้มื้อแลงก่อนจึงสิจูดเนาะค่อยเอาไม้ใส่โอเคเดี๋ยวตัวชี้ทยอยเอาไม้ใส่ก่อนเนาะที่เฮ็ดสบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้โต่ยมาเฮ็ดเวียกคนเดียวเด้อทุกคนเด้อบ่มีไผมานำ <laughs> พ่อก็เมื่อยแล้วก็ให้พ่อพักผ่อนแล้วก็ฝนก็ตกแน่สินะแต่ว่าตอนนี้แดดออกแล้วเนาะตอนนี้โต่ยมากับสมเสี่ยวสองคนชุดก่อนนี่โต่ยก็พาทุกคนไปหานอนกันเนาะวันนี้ก็เลยว่าสิมาเริ่มเฮ็ดเวียกเนาะเพราะว่าสวยละสิบสองโมงแล้วแต่ว่าโต่ยยังบ่ทันหิวข้าวเนาะโต่ยก็เลยว่าสิมานั่งเฮ็ดพอเมื่อยๆมันหิวๆนิดนึงก่อนจึงสิจึงสิไปกินข้าวเนาะนี่ตอนนี้นี่รู้สึกว่าฝนมันตกเนาะแล้วเห็นบ่ทุกคนอันนี้นะจูดนะประมาณสามสี่เทื่อแล้วมันสิไหม้บ่หมดจักเทื่อย้อนว่าเฮาจูดแล้วเฮาบ่เฮ็ดเป็นละเอียดนะบัดนี้ตัวก็เลยว่าสิมาเริ่มเฮ็ดแบบว่าเริ่มแต่พวกเศษน้อยๆพวกนี้จึงไปหาใหญ่เนาะทุกคนเนาะอันนี้เขาเอิ้นอยู่ลาวเขาเอิ้นกองห้าเด้อทุกคนเด้อบ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยเขาเอิ้นหยังเวลาเฮ็ดสวนเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นกองเป็นกองอันนี้เป็นกองที่ว่าเฮาสิจูดทิ่มเฮาเขาเอิ้นกองห้าเนาะหลังจากกองพวกนี้นี่คันว่าเฮาเฮ็ดบ่ละเอียดมันก็สิเป็นแบบนี้แหละทุกคนนี่เห็นบ่เฮาต้องค่อยๆค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆแบบว่าค่อยๆจิ้มเอาไม้หลังจากกองไว้ให้มันแน่นๆบ่ซั่นละแม่นจุดไฟมันสิบ่ขึ้นเนาะหรือว่าขึ้นก็ยามไหม้บ่หมดเฮาก็เลยได้มาค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างไปอีกเทื่อนึงเนาะหลังจากนี้เฮาก็ต้องแบบว่าค่อยๆฟันคืนเนาะเดี๋ยวตัวสิเฮ็ดเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิฟันก่อนสิได้ส่ำใดเนาะหลังจากนั้นก็ไปกินข้าวจักหน่อยเอิบเนาะเริ่มแต่เศษไม้น้อยๆพวกนี้แหละมามากองมากองไว้ตรงนี้บ่ซั่นละแม่นคันเฮาบ่หาไว้แบบนี้มันสิบ่ไหม้ทุกคนเห็นบ่มาเห็นแบบนี้มันก็ต้องฟันมันเป็นงานน้อยๆที่จริงมื้อนี้ตัวบ่มาก็ได้เพราะว่าแม่บอกว่าบ่ต้องมาเทื่อมื้อนี้นี่ไว้มื้อหน้าจึงมาว่าซั่นไม่มื้อหน้าจึงมาพร้อมกันแต่ว่าตัวก็มาอยู่เฮือนก็บ่มีหยังเฮ็ดเหงาเนาะบ่มีหยังเฮ็ดก็ได้อยากเฮ็ดแบบนี้ให้มันเลี้ยวๆไปแล้วก็ให้มันเลี้ยวเวียกอื่นบ่อยากเยินแล้วก็ตัวก็ได้เฮ็ดเองเนาะเพราะว่าจ้างเขาหลายเดี๋ยวงบก็สิหมด ใครที่อยากมาช่วยก็มาช่วยได้เด้อทุกคนเด้อ ถ้าบ่อั้นไผมาช่วยนะ บ่มีคนมาช่วยนะทุกคนช่วงนี้ ต้องได้ค่อยๆอนามัยมื้อนี้นี่สิค่อยๆอนามัยแต่กล่องนี้ไปหาเสียนั้นพุ่น บ่ค่อยเฮ็ดอันนี้ก็บ่หมดจักเทื่อไม้พวกนี้ก็ได้ นานมืดน่ะรำคาญเนาะ เอ๊ะในซ้ำนี่ละเดี๋ยวตัวสิไปถ่ายอีกเทื่อนึง ไว้ตัวสิอ่า ค่อยๆเฮ็ดไปอีกก่อนเนาะแล้วเป็นจังไดล่ะตัวสิมาถ่ายทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ เนี่ยทุกคนตอนนี้ตัวสิลองจูดเบิ่งว่า มันสิติดบ่เพราะว่าฝนหาก็ตกเช้านี่ มันติดกะ สิได้กล่องใหญ่ไปเนาะเพราะมันติดมันก็ติดเลยคันมันบ่ติดแล้วก็ ปะไว้มื้อแลงก็จึงสิจูดเนาะ ลมก็แห้งๆ สิติดบ่ ติดมันก็ติดแต่ใบไม้พวกนี้นี่แหละ พยายามเนาะพยายามเอาไม้น้อยๆใส่ ไม่ส่งจะติดนะ <laughs> สงสัยเขาไม่แก้ครับเซินทุกคน <laughs> แม่นละนะ มาตี ตื่นๆมาแต่นั้นพูดนะ ฮู้ว่าเราสิมาให้อย่างวันนี้ ไอทิวเนาะทุกคน เฮ็ดได้สักหนึ่งเขาไอทิวก็ได้ยินเสียงรถไอทิวมา โอ้พี่ลึกแท้ รถใหม่นี่เนาะ
ฮัลโหล
สุดยอดแท้
อ๋อ เลิกว่ะ คิดว่ามันทางเข้าไปแบบนั้นเลยไหม
พอดีได้คอนเทนต์ได้แข่งขับเซินมา <laughs> ได้คนมายาม <laughs> มาแบบบูโต
มาแบบบ่ฮู้โตเลยว่ะ มาแบบบ่ได้ตั้งใจมาแบบบ่ได้นัดหมาย อ๋
สุดยอด เมื่อกี้กับไอทิวได้มายามสวนเขาเนาะแล้วเขาก็ พาเลาะสวนนี้แต่ตอนนี้เราก็เลยออกไป ซอกน้ำกินเนาะซอกน้ำกินข้าวเพราะว่าสวยแล้วเนาะ แล้วเขาก็เลยมาจูดอันนี้ลองเบิง ติดเสร็จทุกคน ฝนหาก็ตกเซาหนึ่ง นี่ เอาพวกอันนี้ใส่ในหนึ่ง ให้มันอยู่ดีๆ แหม ต้องได้ค่อยๆจิ้มอยู่นี่แหละมานี่ หลังจากมันติดละ ค่อยๆเอาไม้ใส่ โอเค เดี๋ยวตัวชี้ทยอยเอาไม้ใส่ก่อนเนาะ อ่าทุกคนได้เวลาละ กินข้าว เมื่อกี้เฮ็ดยังบ่ได้เฮ็ดหยังเทื่อสิกินข้าวกันละก็เลยว่าโอ้เฮ็ดเวียกกันซะ <laughs> ชีวิตยังบ่มีค่าเลยเมื่อกี้นี่ บ่มีค่าที่จะกินข้าวเด้อ นี่ เอาต้มไข่มาแล้วกับอ้อเนาะทุกคน ต้มไข่สองหน่วย ลงเส้นนี้เลย จานกับบ่มีมื้อนี้มาแต่คนเดียวก็เลยแบบว่าโอ้ย บ่ต้องเอาอย่างหลายอย่างดอก แต่ค่อนข้างว่าเฮ็ดเวียกได้แล้วเนาะจึงมีค่ากินข้าวละเมื่อกี้ยังบ่ทันมีค่ากินข้าวเถอะ บ่ได้เฮ็ดหยังเทื่อเมื่อกี้นี่ <laughs> แล้วไปจุดเมื่อกี้นี่ตัวค่อนข้างว่าเฮ็ดไปได้หลายเติบแล้วเนาะ เลยมากินข้าวซะสวยแล้ว อืม อ้อไก่ทุกคนอ้อไก่แม่เฮ็ดมื้อเช้า กินไว้อิ่มไว้เอาไปเรียก ไข่จนเหี่ย ไฟเริ่มสิดับแล้ว ต้องเฝ้ากินแล้วก็เริ่มไปใส่ไปสุ่มไฟใช่ไหม มันฮ้อนเลยทุกคนบวกกับสภาพอากาศมันฮ้อนอยู่แล้วนะ แห้งไปเจอไฟฮ้อนๆอีก ทุกคนคิดเบิ่งสภาพ เมื่อยเลยทุกคนแต่แรกๆนี่นะ โคตรเมื่อยเลยแต่ก็สู้บ่ถอย เพราะว่าเฮ้ยมันซ้ำนี่เขาถอยบ่ไหวแล้ว มืดไปกระดอกเดีย <laughs> กระดูกไก่เนาะหลายหลาย ให้ทิวเราออกไปกินข้าวนะทุกคนแล้วก็ เราว่าจะออกไปซอก ไปซอกซื้อที่ดิน ไปเลาะซื้อที่ซื้อตัวนี่แหละเราก็อยากเฮ็ดซื้อตัวคือกันเราก็ เรามีโอกาสมานี่เราเลยมาแวะสินะ เราก็เฮ็ดคลิปน้ำตัวในนึงแหละทุกคนก็ไปเบิ่งซองเราเนี่ยก็ได้ซองซิดมิโก้เนาะ ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยละกองไฟก็ดับ ฮะเดี๋ยวเราสิ อนามัยอีกเนาะ เพราะว่ามันยังมีพวกนี้นะเห็นบ่ทุกคน ตัวนี้นะปัญหาหลัก ต้องได้ต่อยเอาพวกขี้ดินออก บ่ซั่นบ่ฮู้สิเฮ็ดจังได๋ฮู้อันนี้กับ บ่ฮู้สิเฮ็ดจังไดกับมันเลยตัวนี้ จูดก็จูดบ่ได้ เอ้ย เห็นบ่ หากกกอะ หากนอไร มันโคตรหนาเลย ฮะควันควัน โอ้ย พอสิดึงหากนี่ใส่กันพอแล้วขาดอีก ลา ลา กะ ควัน ฮู้ โอ้สุดยอดเลยทุกคนโคตรฮ้อนเลย แห้งเอาเห็ดอยู่ใกล้เตาไฟแห้งให้ คือสิเป็นวินนี่แหละเมื่อกี้นี่ก็เลยว่านางมานั่งเศร้าโฮมก่อน สู้ เป็นกำลังใจตัวเลยทุกคนเด้อ อนามัยมือนี้ บททรงสิแล้ว มือนี้คันว่ามืออื่นพอมาช่วยอาจจะแล้วแล้วก็มือฮืออาจจะได้ดุดเนาะ จะกินน้ำแบบ น้ำเย็นๆแบบซี่เย็นๆเด้ เอารถจักรมาแล้วก็บ่มี น้ำเย็นๆกินโอ้มีแหงลมมา เออหมดกัด มีแหงเดียวหมดกัด ไว้ไม่กัดหมดกัด ไม่ทางตูด <laughs> เอาสู้เว้ยสู้ บอกคนเดียวนี่แหละสู้ <laughs> ตอนนี้ไฟมันเริ่มดับแล้วทุกคน บอก โอ้ยขึ้น เอาทุกคนมื้อนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแลงละ โต้ยก็ได้อนามัยเบิ่งที่ให้ไปเบิ่งผลงานเนาะ เอ้ยเมื่อย ก็ค่อนข้างว่า เกลี้ยงหลายเติบเลยทุกคน กองนี้เนาะ แล้วก็กองนี้เป็นบอนที่ว่า จูดแล้วมันเหลือนะจังไดก็บ่หมดจักเทื่อ หมดไปอันนี้ก็หมดไปถือว่าแถวนี้นี่โต้ยอนามัยเรียบร้อยเนาะนี่ พร้อมดุดละเขียนนี่ ทางนี้นี่พอถือว่าพร้อมดุดแล้วเนาะเศษไม้น้อยๆนี่ก็ยามัน โอ้ยังอันนี้ ต้องได้มาเสริมอีกมื้อหน้าซะ <laughs> แล้วก็ทางนี้เห็นบ่ ทางนี้ตัวกับอนามัยแล้วก็อยู่บนนี้อีก ถือว่า เศษไม้น้อยๆพวกนี้ก็ มืดไปเนาะที่จริงบ่นี่นี่หลายๆเลยทุกคนคันเทียบกับตอนทำอิฐนะ บ่นี่แห้งกองใหญ่เลย แต่ค่อยๆเฮ็ดบ่นี่นะจูดประมาณห้าหกเทื่อแล้วทุกคนบ่หมดจักเทื่อ สุดนี้ก็ถือว่ามืดโอเคแล้วเนาะ พร้อมละมื้อนี้นี่ ถือว่าพร้อมดุดละ นี่เนาะเป็นผลงานมื้อนี้ กะ ว่าเฮ็ดเวียกเบิดมือบอกกับบ่ได้เบิดมือทุกคนเฮ็ดประมาณครึ่งมือนี่แหละ ถือว่าคุ้มค่าน้ำมันรถจักรที่มาแล้วเนาะ เสียรถหุ่นใดมาก็คือว่า เปลืองน้ำมันหลายกันเลยว่า เอารถจักรมาซ่ามาคนเดียวเนี่ยส่วนน้ำสองเซียวเอาผ้ามาน้ำเหลี่ยมหนึ่ง <sighs> แย่ เบื่อมเบื่อม <laughs> ใจแท้ตัวว่าซีตั้งใจว่าซีมาขุดกันนะ ธนาคารน้ำเนาะแต่ว่า คิดไปคิดมาก็เอาไว้โอกาสหน้าก่อนซะเพราะว่าเอาอุปกรณ์บ่มี พวกส่วนพวกอย่างนี่เวลาเคี่ยวจักมาแล้วมันเอามาบ่ได้เนาะ <sighs> เมื่อย เมื่อยเมื่อยแล้วก็มาถ่ายคลิปต่อเลย เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้โตยแล้วก็ฝากรับชมคลิปโตยฝากติดตามโตยไปดนๆเนี่ยเนาะเพื่อสิมี กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเพื่อสิมีรายได้เข้ามา จุนเจือเฮ็ดพวกนี้นี่แหละ เพราะว่างบกับเบิดแล้วเนาะงบที่ว่าไม่ให้มา วันนี้ก็ได้ใช้เงินตัวเองทั้งหมดเลยแล้วก็ ทั้งหลายๆอย่างเลยเนาะ ก็ค่อยๆเฮ็ดคลิปพยายามเฮ็ดคลิปแบบนี้นี่แหละเพราะว่า ถ้าตั้งใจสิมาเฮ็ดเฮ็ดอนามัยลาล่ากะบ่โอเคเนาะมีแต่ว่าตัวสิมาอัปเดต เวียกแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อที่ว่าเฮ็ดฮอดใส่ได้แล้วแล้วสุดท้าย งบเบิดเท่าใดแล้วแล้วตัวสิมาสรุปอีกเทื่อนึงเนาะว่าเฮ็ดมาถึงจุดนี้นี่เบิดงบเท่าใด สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอขอบใจหลายๆบ๊ายบาย